เอาเที่ยงละติ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับมื้อนี้สิพาเพื่อนๆไปเที่ยวตลาดตลาดผลไม้ครับเพื่อนๆครับ ไปนำกันเนาะครับเนาะ
มื้ออื่นวันที่เหรอ
ฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับบาดนี้
ไปถึงรถคน
ถึงแล้วตลาดสี่มุมเมือง ตลาด ผลไม้เนาะครับเนาะ มาฮอดก็มาซื้อแตงโมครับ ได้แล้วครับนะแตงโมครับแตงโม เออ หาอยากหากินกันไป ครับ ได้แล้วครับแตงโม มาร้านบักม่วงครับเพื่อนครับ อืมเยอะแยะเลยครับ มาถ่ายดาราหน่อย โอ้มีแต่อย่างเดียวนี่เหรอ
ราคาขึ้นครับ
ราคาขึ้นด้วย นี่สุกแล้วเนี่ย
อันนั้น เอาไหมครับสิบหกบาท ตัวนี้ยี่สิบบาท
โอ้โห
เบอร์นู้นเบอร์นี้
มรกต อันนี้ก็ได้ ใส่ไปเลย ว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับนะครับ
ขายดีขายดีครับ โอ้นี่ครับเพื่อนๆครับ มาหลายอย่างแล้ว แตงโม มื้อนี้แม่ยายอยู่หงมาพร้อมครับนี่ <laughs> ได้กล้วยพร้อมเนาะครับเนาะ กล้วย ข้างนะพี่ มะม่วง ขอบคุณครับ ไปครับ ซื้ออย่างอื่นเนาะ ลูกพับครับลูกพับ ขึ้นเชียงด้วย อินทผลัม ฝรั่ง แก้วมังกรครับ โอ้ดิแคนตาลูปครับ อันนั่นนะครับ
อันเท่าบาทได้
ห้าบาท
อันนี้สิบแปดบาทอันนี้สิบหก
อ๋อ อันนี้ถือ
สิบหกครับตัวนี้
สิบหกอันนี้สิบแปด
สิบหกบาท
พาเพื่อนๆมาเบิ่งบักพับครับบัดนี้ครับนี่ครับช่วงนี้บักพับออกครับถ่ายรถ
เอาไงจ้าพี่ถามหาเบอร์ไหนคะมีทุกเบอร์ค่ะมีทุกวันที่สิบเอ็ด
เหรอเบอร์ถึกไหม
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบค่ะตัวนี้สองร้อยแปดสิบ ตัวนี้สองร้อยตัวนี้ร้อยแปดสิบ
หวานอันนี้คือกินกินได้แล้วนะครับ
สองร้อย
ได้ครับ
ค่ะพี่
ร้ายเหรอ
โอไลค่ะแต่ตัวนี้จะเปิดมาลืนแล้วนะตัวเปิดพรุ่งนี้หมดละ
มันมีวันหนึ่งโล
ตัวนี้ก็เปิดมาลืนเหมือนกันแต่ตัวนี้เปิดพรุ่งนี้วันที่สิบจะเปิดพรุ่งนี้
เหรอ เปิดพรุ่งนี้
ใช่ค่ะพี่สิบเอ็ด มีสิบเอ็ดมีสิบสิบเอ็ดสองสามวันที่ค่ะ
อร่อย โอเคครับเดี๋ยวผมด้านนู้นผมจะหาให้ดู
เปิดพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินดูกันเปิดพรุ่ง เปิดได้เลย
ครับพี่ ร้อยห้าสิบบาทครับ สิบโล
ร้อยห้าสิบบาท ฮะ <laughs>
เอาเลยเนี่ย หวานแน่นอน
เบอร์พิเศษดิ
ครับผม
นี่ติร้อยห้าสิบบาท
อันนี้เบอร์เล็ก
มีซ้ำนี่ติ มีซ้ำนี่ติ
เบอร์เล็ก นั่นไงเบอร์เล็ก สี่ถุง
อ๋อ ตะหวานบ่วะ ฮะ อ่าหนึ่งสี่หกศูนย์ครับจอดอยู่ล็อกหนึ่ง เปิดได้เลยเนาะ
ครับ
<laughs> สามวันเนี่ยสามวัน <laughs> วันละถุงวันละถุง ครับ แก้วมังกรหวานหวาน แซ่บๆ อันนี้ฝรั่งครับโอ้โห ราคา
เรือบินราคายี่ห้ายี่สามครับพี่ยี่แปด
นี่ก็เบอร์ยอดเหรอครับ
พอยอตอนนี้ตัวใหญ่
อ๋ออันนี้เบอร์รอง
ใจห้าบาท แต่ว่า
ส้มเช้ง อันนี้ร่วงเหรอครับ ส้มเช้งร่วง
เดือน เดือนเพียงเดียว
นี่ครับโอ้ได้หลายอย่างแล้วครับเพื่อนครับ ตะลุกกันตะลุก แคนตาลูปแคนตาลูปลูกครับ อืม ครับหวานหวาน ได้บักตองครับ ตองกระท้อน มะพร้าวครับมะพร้าว อันนี้เป็นแก้วมังกรครับ แก้วมังกร